นู่นนี่นั่นแลกได้หมด เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> Emerald สามารถแลกบล็อก Emerald ได้ งั้นก็เอา Emerald แค่เม็ดเดียวมาแลกบล็อก Emerald ก็ได้ทุกอย่างเลยนี่หว่า อะไรของเขาไม่รู้นะคะ อ้าวนี่ได้แล้ว 皆さんこんにちは สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถแลกของ OP กับ Villager ได้นั่นเอง เย้ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันใน biome น้ำแข็ง แล้วก็ biome ธรรมดานะคะ แล้วก็อยู่กันใน หมู่บ้านด้วย ซึ่งตอนนี้มืดแล้วค่ะ กว่าจะได้เปิดคลิปมืดซะแล้ว เราก็ต้องนอน เรามานอนบ้านเขาอีกแล้วเอ้ยทำไมบ้านหน้าตาแปลกๆฮะ นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย ตามธรรมเนียมนะคะ ขโมยของค่ะ ก็เดี๋ยวไปนอนก่อนนะคะ เพราะมืดแล้วเนาะ หรือว่าเดินสำรวจก่อนดี สำรวจก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยนอน อุ้ย นี่นะคะ นี่คือ OP Villager ทำไมมาอยู่บ้านนี้สองคนเนี่ย ก็นี่นะคะ นี่คือของที่เราสามารถแลกได้นั่นเอง Emerald แค่เม็ดเดียวเนี่ย สามารถแลกนี่ค่ะ นู่นนี่นั่นแลกได้หมด เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> Emerald สามารถแลกบล็อก Emerald ได้ งั้นก็เอา Emerald แค่เม็ดเดียวมาแลกบล็อก Emerald ก็ได้ทุกอย่างเลยนี่หว่า อะไรของเขาไม่รู้นะคะ อ้าวนี่ได้แล้ว <laughs> ไหนๆก็ได้แล้วนะคะ เราต้องแลก ให้ถูกอย่าง นี่ จึ๊บ ได้มาแล้วค่ะ บล็อก Emerald 64 โอ้ย ตายแล้ว เปิดมาถึงก็ได้เลยนี่หว่า โอเคค่ะ มา แลกเพลินเลยนะคะ เอาชิบหายแล้ว เอาวางได้อันเดียวเหรอ ทิ้งไปแล้วกันนะคะ ทิ้งไป จึ๊บ โอเค แล้วก็ขวานต่อ วางได้อันเดียวนะคะ ที่เหลือทิ้งไป ก็ที่ขุด ทิ้งไป
โคด้วยเบ็ดตกปลาเหรอคะ เอาไหมเอาทำไมวะเอาธนูเอานะคะจำเป็นมาก แล้วก็ crossbow เอาด้วยแล้วกันนะคะ ที่ตัดขนแกะ flint and steel เอาไป trident เอาไปใช้ไม่เป็นก็เถอะเอาไปด้วย แล้วก็ shulker นะคะนี่ชุดเกราะมากมายโหรวยมากเลยทุกคนตอนนี้เจ็บโอเคก็เดี๋ยวขอแลกอย่างเมามันก่อนนะคะ bedrock เอามาทำไมเนี่ยเออนั่นสิคะเอามาทำไม barrier เอามาทำไมไม่รู้โทเทมเอานะคะทำไมระวังได้ไม่หมดนะไม่รู้ แล้วก็บล็อกเพชรเอาไปเผื่อแล้วกันนะคะ เอาไปเล่นๆอ่ะเอาไปเล่นๆ lapis ไม่เอาอะแค่นี้เนาะ
1 hour later.
โอ้โห พอออกมาจากหน้านี้คือแบบ achievement ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ เต็มตัวมาก แบบขอทิ้งก่อน อะไรที่เราไม่จำเป็นก็ทิ้งไปก่อนนะคะ นอนไม่ได้อีก เดี๋ยวขอเทสดาบด้วยแล้วกันนะคะ อุ้ย อุ้ย ทีเดียวตาย ได้เนื้อมา57 อะไรเนี่ย ดาบ โอ้โห ดาบสุดยอดนะคะ แล้วก็เหมือนจะไปไกลด้วยเมื่อกี้ นั่นไง มี knockback จริงด้วย knockback เวล 1 ล้านค่ะ เราแย่งเขานอนอีกแล้ว หน้าบ้านเรามีเพชรนะคะ จำไว้อย่างนี้ก็พอ ไป เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนนะคะ โอ้โห <laughs> ตัดเร็วมาก นี่คือเมื่อกี้จิ้มเดียวนะคะ อุ้ย อะไร อยู่นี้ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนี้ skeleton ฉลาดนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ อ้าว เรามีชุดเกราะทำไมไม่ใส่วะ เออ ช่างก่อน เดี๋ยวเราจะไป The End กันนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ไม้มาเยอะแล้วนะคะ เรากลับก่อนดีกว่า ฆ่าวัวดีกว่า จึบ ไม่ต้องทำอะไรเลยชีวิตนี้ เราต้องทำเหล็กด้วยนะคะ ไปแลกเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ของเต็มตัวมาก เดี๋ยวขอจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห อะไรมาเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่น่าขุดเลยค่ะ แป๊บนึง <laughs> อ้าว แล้วฉันจะหากล่องของฉันยังไง อันนี้ไง เจอค่ะ เห็นซากกล่องลอยอยู่ เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ของเยอะไปนะคะ บางทีเนี่ย ทำไมน่าจะง่ายกว่านะคะ แหม จึ๊บ โอเค ได้แล้ว เอ๊ะ มันไม่ต่อกันเหรอ อ๋อนี่ไง ได้แล้วค่ะ เก็บของก่อนนะคะ โอ้ ตายแล้วเยอะมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็เก็บไปให้หมดนะคะ น้อง NPC OP อยู่ไหน อ้าว เขาไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้นะคะ แถวนี้มีอะไรให้ขโมยอีก นี่ไง ไม่จำเป็นแล้วนี่หว่า เก็บไปแล้วค่ะ นั่นไง เจอแล้วค่ะ แลกเหล็กด้วย บล็อกเหล็ก เอามานี่ โอเค แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ นี้ถังน้ำนะคะ เอาไปสัก2ก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ด้วยดีกว่า โล่นะคะ ถึงจริงๆมันไม่จำเป็นขนาดนั้นก็เถอะ เอาไปเล่นๆ นี่ได้โล่แล้ว แล้วก็มาแต่งตัวกันนะคะทุกคน ใส่กางเกงนะ คงไม่พังหรอกไหม พังอีกนี่ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ เลเวลมันขนาดนี้อะทุกคนดูดิ นี่หมวก โอเค แต่งตัวแล้วก็เก็บของไปนะคะ แล้วก็จัดของกันอีกรอบหนึ่ง Trident Flint and Steel แล้วก็อันนี้ขวานนะคะ เอาพลั่วไปด้วยแล้วกันเนาะ นี่ลูกธนูนะคะ แล้วก็อะไรอีก ไม่น่ามีแล้วแม่ ครบหรือยังอ่ะ อันนี้สเต็กของเรา เอา shulker ไปเผื่อ โอ้โห ว่าแล้วใน shulker มีอะไร โอเคค่ะ รู้เหลืองเลย เยี่ยมเลยค่ะ โคตรพร้อมอ่ะตอนนี้อ่ะจริง เอ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้อาจจะมั่วๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอจัดระเบียบได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เดี๋ยวนะ โอ้โห ลุงมากองอะไรหน้าบ้าน เราดูก่อนว่าเราขาดอะไรไปหรือเปล่า ค่ะ เราเอาทองนะคะ นี่เราก็เอาทองมาแค่นี้จบ shulker ไปด้วยแล้วกัน อุ้ย ตายแล้ว โอเค โอเค เราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ นี่คือของของเรา เดี๋ยวนะ อันไหนวะ อันนี้ปะ ของมั่วมาก เรามั่วมากตอนนี้ ภารกิจของเราก็แค่ ตามหา Enderman ค่ะ นั่นแหละภารกิจของเราแค่นั้นแหละ ของน่าจะเอามาครบแล้วนะคะไป ตามหา Enderman ค่ะนั่นคือภารกิจของเราใส่ elytra แล้วกันนะ นี่ไปเราไปตามหา Enderman กันค่ะอุ้ยไม่เคยได้บินอย่างนี้แล้วไม่เคยมีโอกาสได้บินขนาดนี้นะคะทุกคน เราจากลาหมู่บ้านนั้นแล้วนะคะ เฮ้ย ตรงนั้นมี ravine ปะรู้สึกอยู่นะ มี ravine นี่ไง วายใจเย็น วายใจเย็นนอน เจ็บเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะเผื่อว่าใน โอ้โอขอแค่เราฆ่า Enderman ได้ตัวเดียวนะคะเราก็จะไป The End ได้ ตกใจหมดเลย อ๋อรองเท้ามันทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งนี่หว่า ตกใจหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ก็พี่ก้าวร้องอีกแล้วนะคะออกมาทักทายทุกคนอีกแล้วค่ะงำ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 โอ้ยเจ็บแอ เมื่อกี้เราเจอแอปเปิลนะคะ ถ้ายังอยู่ที่เดิมเลยนะ แต่เอ๋ Enderman ไม่มีค่ะ อุ้ยสะท้อนเหรออ๋อ เวลาอะไรมันโจมตีเรามันก็สะท้อนนะคะ สะท้อนไปที่ตัวมันเอง แม่งโคตรสุดยอดไปเลยฉันแทบจะไม่ใช่คนแล้วว้ายอุ้ยเกือบตายไหมล่ะ เกือบตายแล้วมันล่ะถ้ามังกรตีเรามังกรก็ตายถูกปะ บินยังไงวะนะ อย่างงี้ปะ จึ๊บ <laughs> บินไม่เป็น <laughs> บินไม่เป็น อ้าวแล้วก็เผลอตกมาด้วย ก็ขึ้นก็ได้ค่ะ ขุดขึ้นอย่างนี้เลยแล้วกัน บินไม่เป็นค่ะทำไมอ่ะ ทำไมกดพุไม่ขึ้นนะอ๋อเหมือนจะรู้แล้วจึ๊บ จึ๊บไม่ใช่สิอ่ะเอาเป็นว่าเราขุดขึ้นก็ได้นะคะ โอ้โหขุดเร็วมากถ้าเอาชีวิตรอดจริงๆเล่นได้มันขนาดนี้คงจะแบบว่า สุดยอดละโอเคเราถึงแล้ว ก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่หายสวัสดีจ้ายังไงนะอ๋อนี่ไง วายวายทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะยังไงนะโอเค โอเคต้องขึ้นได้วะวันนี้ฉันต้องขึ้นได้วะเอาดิเอาดิวันนี้ต้องขึ้นเป็นอะเอาดิจึ๊บจึ๊บโอเคไป let's go มาแล้วครับโอเคค่ะทุกคนภารกิจของเรา มีอะไรบ้างนะต้องทำอะไรบ้างนะ หา Enderman ถูกไหมหา Enderman แล้วก็ Apple Apple ตัดไม้เอา Apple นะคะ Apple ของฉันโอเคตัดไม้ค่ะ สิ่งที่เราต้องการ ก็คือ Apple โอ้โหโอ้โห น้องตีเราแล้วน้องตายเองค่ะทุกคน สุดยอดไหม ทำไม monster มันเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้ตายตายกันรัวๆนะคะ <laughs> monster เยอะมากเดี๋ยวนะอยากได้แอปเปิลนะ เรารอแอปเปิลนะคะ นี่เจอแล้ว แอปเปิล drop ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็ไม่เป็นไร โต๊ะ craft หายกลับบ้านต้องกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอยู่ดีนี่หว่าโอเคเอา มาเอาโต๊ะ craft จ้า บ้านที่มีเพชรบ้านที่มีเพชรบ้านที่มีเพชรนี่ไง กลับมาแล้วอุ้ยบ้านเขาแหว่งขอโทษอุ้ยนอนได้ไงคะเนี่ยอ่ะก็เอา golden apple แล้วก็เอโตไม่ใช่หรออ้าว golden apple ครับยังไงเหรอคะเดี๋ยวนะ golden apple charge golden apple enchant golden apple ครับยังไงอะ ทำไมเราครับ เอ๊ะ ทำผิดเหรอคะ มันก็ไม่ผิดนะ หรือว่า หรือเราใช้คนละเวอร์ชันกันเหรอเออช่างมันค่ะ อ่ะ ไม่ทำละโอโดไป Enderman ค่ะ ตามหา Enderman เท่านั้นทุกคน Enderman ต้องมีบ้างแหละสักตัว Enderman Enderman พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วค่ะยังไม่เจอ Enderman เลย เออ ไม่นะถ้าไม่เจอ Enderman แล้วก็ไป The End ไม่ได้ เมื่อกี้มันไม่มีให้แลกด้วย มันต้องเจอค่ะสักตัวหนึ่ง อ่ะ เราไม่ยอม เราทำ set noon เอ้ยทำ set midnight ก็ได้ เออ Enderman ตอนเช้ามันก็เกิดนี่หว่า ขึ้นอยู่กับดวงแล้วค่ะตอนนี้ แหมตอนที่ไม่ได้อยากเจอก็มาซะเยอะเลยนะคะเนี่ย อ่ะโหลดไม่ทันแล้วค่ะช้างฉันโอ้ <laughs> โหลดไม่ทันแล้วค่ะมั่วหมดแล้วนะ แถวหมู่บ้าน Enderman จะเยอะนี่นะ แถวนี้ biome มีทุก biome เลยค่ะ ไม่หาแล้วค่ะขี้เกียจไป ต้องเปิดสูตรแล้ว เสกมันมาเลยก็ได้ โอเคค่ะจบค่ะ หาอย่างง่ายได้ค่ะมา <laughs> เอาหลงลืมหมดแล้วโอ้ยเล่นทุกวันงงได้ลืมได้ไงงง โอเค ไปค่ะมันก็ตามหาเลยแล้วกันนะคะ Let's go เสกมาเยอะซะด้วยอ่ะอุ้ย ทำไมไปตรงนี้อ่ะ เอาแล้ว ออกไปข้างหน้านะคะมันหลอกเรา มันแค่หลอกให้เรา ดีใจเล่นนะคะ อ่ะเอาไปตรงนี้แล้วกันว้ายหยุดไม่ได้ หยุดไงวะเนี่ยก็ยังไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ จืบ ลงในน้ำ ลงในน้ำสิลงน้ำเออลงน้ำ ยังไปข้างหน้าอยู่นะคะ อ่ะถ้าเป็นตรงนี้ล่ะ ก็ยังข้างหน้าไปค่ะ เราไป ก็ ตัดภาพไปตอนที่เจอแล้วนะคะ โอ้ โอเคค่ะทุกคนเหมือนจะเจอแล้วนะคะอยู่ใต้นี้ ไป ว้ายถ้าขุดไปแล้วเจออะไรเป็นไงวะเนี่ย หลอนดีนะคะ ไม่กล้าขุดอะตรงนี้จริงปะเนี่ยโอเคตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้นิดนึง ตึ๊ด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 โอเค เราเอาถ่านมาด้วย เตรียมการพร้อมทุกอย่างนะคะ จึ๊บวางทอช อ่ะของเต็มอีกแล้วค่ะอ่ะทิ้งไป ทำไมมันลึกจังเลยคะเนี่ย ลึกจังเลยฮะ นี่ไงเจอแล้วค่ะได้เอ๋ นี่เจอไอสปายแล้วสิ่งต่อไปค่ะที่เราต้องมาเครียดก็คือเขาวงกตของมันก็ถ้าไม่เจอนะคะจะเปิดสูตรค่ะเจอ อันนี้ห้องสมุดเนาะ ไปตรงไหนต่อเนี่ยแต่เอ๋ ไม่ใช่นะคะห้องนี้เปล่าฮัลโหล เฮ้ยโอเคเจอแล้วค่ะทุกคนว้าย โอเคขุดเรียบร้อยอุ้ยเกือบแล้วไง เกือบไปขุดตรงนี้แล้วนะคะอ่ะไปค่ะทำไมของมันเยอะอย่างงี้วะเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องทิ้งของนะคะเยอะไปก็ไม่ดีนะ แค่นี้น่าจะพอนะคะเราคิดว่าไม่น่าใช้เยอะขนาดนั้น เหล็กก็คงไม่ได้ใช้แล้วเพชรไม่ได้ใช้แล้วของที่เราต้องใช้ elytra totem อย่างนี้เนาะแค่นี้เนาะไปค่ะจึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคเบาเสียงก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของหูท่าน โอเคไปแล้วนะมาถึงแล้วค่ะทุกคนโอ้โห ขึ้นไปนะคะเสียงเกมอาจจะเบาหน่อยเพราะปรับไว้น้อยๆ ถ้าเผลอขุดตกโลกไปทำไงวะเนี่ยมาแล้วจ้ามาค่ะป่ามังกร อ่ะบินไม่ได้เหรออันนี้ไง บินทุบเลยได้ไหมคะ อย่างนี้ละอุ้ยใกล้ตายโอ้ไม่ควรเล่นนะคะโอ้โอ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 อย่าเบ๊ะ <laughs> ก็อันตรายอยู่ดีนะคะเพราะเราไม่มีนี้นี่หว่าเกาะมันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะคะ จึ๊บหนามยาตกกระเจยหมดก็มีน้องๆนะคะมารุมโจมตีเรา ใช้วิธีคนก็ได้ขอโทษก็เตรียมบล็อกไว้หน่อยก็ดีนะคะจึ๊บโอเคเฮ้ยไม่ได้เอาน้ำมาเขาปรับปุ่มก่อนเพื่อความปลอดภัยอ้าว ขึ้นมาแล้วนี่หว่า โอเค ได้อยู่แหละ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 ถ้าให้มันโจมตีนี้มันจะเจ็บไหมวะ อ้าวอ้าว อ้าวงงไปดิเอา คือยังไงนะแบบว่ามันสะท้อนไปที่มังกร แบบสะท้อนแรงมากถึงขั้นที่ว่าไอ้พวกนี้ก็ไม่จำเป็นเลยเหรอคะโอ้อะไรวะเนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะทุกคนไปกลับโลกเราเถอะ โอ้นี่ค่ะป่ามังกรได้เอาอ๋อ เวลาออกจากอันนี้แล้วมันจะเกิดที่บ้านเราเหรอเนี่ยโอเคค่ะ จบคลิปแบบง่ายดายบางทีก็ง่ายเกินไป งงไหมคะโอเคมาปิดคลิปกันดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครอยากจะให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะบ๊ายบาย